สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมาสอนครับกับการทำนมสดรสส้มครับซึ่งส่วนประกอบของเราง่ายมากเลยครับก็คือนมสด น้ำส้มคั้นแบบสดๆแล้วก็ น้ำแข็งครับอย่างแรกนะครับเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปในแก้วก่อนนะครับ ใส่ให้เต็มแก้วเลยนะ ปึ๊บนะครับ สูตรนี้ต้องกินเย็นๆถึงจะอร่อยนะครับ ก็เป็นเมนูที่เขาเรียกอะไรครับได้ประโยชน์ของแคลเซียมแล้วก็วิตามินซีนะครับเพราะช่วงนี้โควิดมันระบาดเนาะเราก็ต้องเสริมสร้างนะครับภูมิคุ้มกันนะครับต้องกินอาหารที่มีวิตามินเยอะๆนะครับมันจะได้ช่วยต้านไข้หวัดไวรัสโอเคครับคราวนี้เราก็เท นมลงไปในแก้วนะครับจึ๊บ เทไปแค่ ครึ่งแก้วพอนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราก็เทน้ำส้มลงไป เห็นไหมครับสีสันสวยงามนี่ก็ออกมาแล้วนะครับกับ นมรสส้มนะครับเป็นเมนูนะครับที่ได้ทั้งแคลเซียมและก็วิตามินซีนะครับเอาไว้ต่อสู้กับโรคโควิดนะครับไวรัสโควิดโอเคครับคราวนี้ก็ก่อนจะกินแล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็จะมีกลิ่นหอมของนมและก็น้ำส้มออกมานะครับถ้าเกิดเราคั้นสดๆเนี่ยกลิ่นส้มยิ่งออกมาชัดเจนนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดยิ่งคั้นแบบจากลูกเนี่ยมันก็จะมีเกล็ดของ ส้มติดมาด้วย อร่อยครับก็คือว่าเมนูนี้ มันมีทั้ง ความหอมมันของรสส้ม ของนมนะครับแล้วก็จะมีความหวานของส้มแล้วก็จะมีเกล็ดส้มออกมานะครับเพราะเราใช้น้ำส้มคั้นแบบสดๆนะครับก็เมนูที่อร่อยมากเลยก็อย่างที่บอกนะครับอัตราส่วน 50-50 นะครับเพราะว่าเมนูนี้พี่อันแบบว่า ไม่อยากให้ใส่น้ำตาลครับเพราะถ้าเกิดเราใส่ประมาณสัก 70-30 เนี้ยเราต้องใส่น้ำตาลเพื่อเพิ่มความอร่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่แบบ 50-50 เราไม่ต้องเป็นต้องเพิ่มน้ำตาลนะครับโอเคครับก็จบลงไปนะครับกับการพาทำนะครับนมรสส้มนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้แป้งฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยรวมถึงความรู้ดีๆในการชงเครื่องดื่มนะครับก็จะมีอยู่ใน YouTube ของพี่อันนะครับช่อง playlist ที่ว่าสอนชงเครื่องดื่มก็เข้าไปดูกันย้อนหลังได้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม